ใครถาม
อ๋อ
ใครตอบ
เอ้ยอยู่ไหนกันน่ะ
แล้วใครพูดเอ้าทำไมใครถาม
เอ้ยทุกคนฟังเรากันก่อน ทุกคนฟังเราก่อนเราจะมา
นี่
ถ่ายทำสารคดีอาเบะทั่วโลกกันวันนี้
เฮ้ย
เรากำลังหาโรงหนังอยู่ซึ่งโรงหนังนี้เป็นโรงหนังของเกย์โดยเฉพาะ
เฮ้ย เฮ้ย
ซึ่งมิสเตอร์ไมนูครับ
ฮะลงหนาว
มิสเตอร์ไมนูครับสร้างโรงหนังอีกทีสิครับเราจะมาถ่ายทำสารคดีอาเบะทั่วโลกครับ
ไม่
กำลังอัดอยู่ด้วยครับตอนนี้
โอเคเดี๋ยวข้าตั้ง
กำลังอัดอยู่ด้วยนะตอนนี้
แม่งเลยอยากเฉลิมพระเกียรติ
กำลังอัดคลิปอยู่ด้วย แล้วก็
เสกไอตัวนี้มาหน่อยเอาไว้กำหนดพื้นที่ว่าจะไปวางไว้ตรงไหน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 เสกตัวนี้มาสอง
เอออัดคลิปวิดีโอเหรอ อัดคลิปวิดีโอโคตรดีเลยอัดคลิปวิดีโอ
โปรโมทเซิร์ฟ
มาใครก็ได้รีบสร้างหนังโรงหนังอาเบะเร็วเราจะมันเป็นโรงหนัง
โปรโมทเซิร์ฟ
ไม่
เกย์โดยเฉพาะเพราะว่าวันก่อนเรายอดขายค่อนข้างโคตรดี เพราะว่าโรงหนังเกย์นี่แม่งคนแม่งชอบดูกันเยอะ คือคนมาพันคนแม่งเพื่อมาดูหนังอาเบะโดยเฉพาะ
ขี้โม้ ขี้โม้
เออ ใช่ไหม
ขี้โม้
นาย
อาจจะไม่
ขี้
พูด
ดู
โม้
นายอย่าพูดเลย
โอ้ย ไอ้ชี้ไอ้เหี้ย
ก็ชัดเจน
แฮ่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 
ขี้โม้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 
โอเค ตอนนี้ขี้เกียจถ่ายหนังสารคดีแล้วไอ้เหี้ยกู
มันก็มีรูให้เข้า ที่